นี่นะครับดูนะครับ รถนิสสัน นาวาร่าปีหนึ่งสามนะครับรถผมออกมาสามปีแล้ว แต่ควันดำ ควันขาวพุ่งออกตูด ตั้งแต่ปีที่สองแล้วและทางศูนย์ก็ไม่เคยดูแลให้ผมเลย เดี๋ยวดูนะครับผมจะขับรถให้ดูนะครับ ผมเสียเวลากับศูนย์มาไม่รู้ต่อกี่เดือนแล้วจนประกันผมหมดอายุแล้วเขาก็ไม่ไม่เคยดูแลให้ ให้รอให้รอให้รออย่างเดียว
ดูร้ายดูร้ายหาเด็กนั่นน่ะ
นะครับนี่เดี๋ยวคอยดูนะครับ รถผม แค่หกหมื่นโลแค่นั้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ เลขไมล์ของผมนะครับหกหมื่นโลแค่นั้น เป็นไงครับนี่หกหมื่นโล และเดี๋ยวผมจะ วิ่ง เหยียบให้ดูนะครับว่าควันออกขนาดไหน ผมก็ไม่ทราบจริงๆว่าทางศูนย์เนี่ย เขาจะ เคลมให้ผมหรือเปล่า ผมรอมาไม่รู้กี่เดือนแล้ว พอเข้าปีที่สองนี่เทอร์โบผมเริ่มมีปัญหากว่าจะเคลมได้ก็ร่วมปี พอเคลมเดือนเมษา ก็ควันขาวเลยมีปัญหาอีกผมก็เข้าศูนย์ตลอด แต่เขาก็อ้างนู่นอ้างนี่อยู่เรื่อยคอยดูนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ดูนะครับ เป็นไงครับนี่ รถปีหนึ่งสาม ผมอยากจะรู้ว่าทางศูนย์เห็นแล้วสภาพอย่างนี้แล้วเป็นไงครับ รถสามปี นั้นแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน ในเฟซ